อยู่ไหน
เห็นช้างไหมคะ
ช้างอยู่นู่น
นี่คือแหลมมันซาโมะ
นู่นช้างอยู่นู่น
นี่งวงช้าง นี่งวงช้าง เห็นไหม เห็นไหม
เห็นช้างไหม
เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง
หันหน้ามาหามิ
เห็นหรือยังคะ
นู่นน่ะ
นู่นไง นี่ไง
เห็นช้างไหมช้างอยู่นู่น ได้ไหม
ไหนเวหันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหากล้องหน่อย อุ้ย งวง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 ช้าง เห็นช้างไหมคะ ตัวใหญ่ไหมคะ
เอ้ยมานู่นนะเชยอยู่นู่น ยิ้มหวาน นี่ช้างอยู่เนี่ย
Mini heart mini heart
ยกมือขึ้นเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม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 อีกเยี่ยมอีก
mini heart หน่อย mini heart
นี่ฮะ นี่ฮะได้บ้าง
mini heart เออ
Morning และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero และนี่คือติวเข้มก่อนเทรดประจำวันอังคารที่ 10 กันยายน ปี 2567 ขณะที่ผมอัดคลิปนี้คือวันที่ 9 เดือน 9 นะครับ เวลา 1 ทุ่ม 19 นาทีนะฮะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตหุ้นที่ให้ไว้เมื่อวันก่อน มีใครบ้าง มีเฮง เฮงสวยงามนะ เปิดทรงใบพัดด้วย อย่างนี้สวยมากนะครับ Stop Loss ใช้ 1.67 PRI Stop Loss 11 บาทนะครับ ยังรันต่อนะ ORI Stop Loss 5.25 รันต่อนะครับ AGE ไม่สวยไม่ควรต่ำกว่า 1.52 ถ้าต่ำกว่าเลิกเล่นนะครับ Home Pro ตำแหน่งเดิมนะ Stop Loss อยู่ที่ 10 บาทถ้วน SCC ตำแหน่งเดิมนะครับ Stop Loss อยู่ที่ 242 นะฮะ GULF ตำแหน่งเดิมนะครับ Stop Loss อยู่ที่ 54 บาท Finansia X ไม่สวยนะครับ ไม่ควรเล่นต่ำกว่า 2.9 ถ้าต่ำกว่าต้องออกนะครับ TTB สวยงามนะครับ Stop Loss อยู่ที่ 1.93 ORI สวยมากนะครับ Stop Loss 16.8 ไอ้โทษ OR นะไม่ใช่ ORI นะ แล้วก็ SCB นะครับ สวยนะ Stop Loss อยู่ที่ 108 นะครับ CPN สวยเหมือนกัน Stop Loss 62 QCon สวยมากอย่างนี้นะครับ Stop Loss เก็บล่างเนาะ11 บาท CRC Stop Loss 32 หรือจะใช้ 31.25 ก็ได้ BRI Stop Loss ที่เดิมครับ 5 บาท แล้วก็ B ยกมานิดนึงอยู่ที่ 26.50 เรามาดูตลาดกันต่อ ตลาดสวยออกทรงใบพัด แต่ว่าใบพัดในดัชนีมันใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะ คือถ้าเกิดเป็นใบพัดที่อยู่ในหุ้นมันโอเคครับ หุ้นรายตัว แต่ถ้าเกิดอยู่ในดัชนีส่วนมากมันก็ จะไม่เป็นไปตามกฎนะครับ ทีนี้ตรงนี้มันแย่ไหมก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็มองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อ โดยที่ผมให้แนวต้านเอาไว้รอเลยนะครับ 1,460 แล้วก็ 930 ผมไม่คิดว่าจะหยุดแค่ 1,500 นะ ผมคิดว่าน่าจะเกิน 1,500 ไปนิดหนึ่งก่อนที่จะมีการพักตัวนะครับ ส่วน S50 ที่บอกว่าให้ขายไปสักครึ่งหนึ่ง คนที่รันมาจากข้างล่างก็ยืนยันตามนั้นนะครับ ขายครึ่งหนึ่งแต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งอย่าเพิ่งขายนะฮะ ให้รันทำกำไรดูก่อนนะครับ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 950 เลยนะ ขึ้นจากนี้ อุ้ย 40 กว่าจุด ถ้าจุดละหมื่นเป็นเงิน 400,000 เลยนะ อ่ะ อย่าทำเป็นเล่นไปนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตหุ้นของวันนี้ก็เช่นเคยนะ เราไม่ได้มีหุ้นเตือนนะครับ ช่วงที่รันก็ต้องรันเนาะ อะไรนะ หมูกำลังหามอย่าเอาคานเข้ามาซอดอะไรนะ <laughs> อย่าเอาคานเข้ามาแทรกใช่ไหมเอามาซอดว่างั้นอ่ะ มาดูครับตัวแรกคือ IIG ทรงนี้ไปต่อแน่นอนนะครับ stop loss อยู่ที่ 5.5 แนวต้านผมว่า น่าจะ 8-9 บาท mark เอาไว้นะ mark เอาไว้ BBIG ก็คล้ายๆกับ IIG แต่ว่าจะช้ากว่านะครับไม่ได้สวยเท่า stop loss จะอยู่ที่ 6.4 แนวต้านผมว่าก็น่าจะสัก 7.95 หรือไม่ก็ 8 บาทนะแล้วก็ BVG ตัวนี้น่าจะเริ่มเล่นอีกนะครับ น่าจะไว ในสัปดาห์นี้น่าจะรู้เรื่องนะ stop loss อยู่ที่ 2.48 แนวต้านให้ 3 บาท CPH นี่ก็น่าจะไวเหมือนกันนะครับ ก็ผมคิดว่าไม่เกิน 3-5 วัน ก็น่าที่จะทำกำไรได้แล้ว stop loss จะอยู่ที่ 16.8 นะครับ แนวต้านผมว่า เกิน 20 อ่ะ ตรงนี้ให้เท่าไหร่23 นะฮะ ถัดมา CPW ก็ตามCPH มา CPW นะครับ stop loss ผมให้ที่ 2.86 นะ แล้วก็แนวต้านจะอยู่ที่ 3.5 PTG ตัวนี้โดดเด่นมากเลย คือผมดูจาก bid offer ตรงนี้นะครับ offer มันหนามากเลยฮะ เห็นไหมฮะ offer ตรงนี้จะมี1 10.2 อยู่ที่ 900,000 ฝั่งนี้ไม่แตะ 500,000 ด้วยซ้ำนะครับ offer มีอีกที่ 10.5 อีก1,400,000 หุ้น แสดงว่าตรงนี้นะครับเป็น offer ขาขึ้นชัดเจน ก็น่าจะเบรกขึ้นไปต่อนะครับ แล้วมันก็เบรกกรอบที่ นะกรอบที่ไม่เคยผ่านเว้ย เราเคยพูดแต่แบบว่าแนวรับที่ไม่ควรหลุด อันนี้คือแนวต้านที่แบบเฮ้ยมันควรที่ผ่านได้แล้ว และผ่านแบบผ่านแรงแล้วก็ไม่ได้พักด้วย เพราะฉะนั้นแนวต้านชุดแรกของ PTG ผมให้ที่ 11 บาท 10 สตางค์นะครับ ก่อนที่จะมีการพัก แล้วก็ TACC เนี่ยมีคนทักมาหลังไมค์ตั้งแต่ ราคา5บาท5สตางค์ครับ ซึ่งเขาถามผมว่า ในคำถามนะถามว่ามันเป็นขาขึ้นหรือยัง ที่ผมตอบเขาก็คือยังนะครับ แล้วตอนนี้ก็คือยังเหมือนกันมันยังอยู่ในกรอบไซด์เวย์ใหม่ของเขาซึ่งแนวต้านอยู่ที่5บาท50สตางค์คิดว่าแตะ เพราะฉะนั้นใครที่รัน TACC มาแตะแน่นอนครับ5บาท50จะทะลุไหมต้องไปดูว่าแรง เมื่อชน5บาท50แล้วนะครับแรงซื้อกับแรงขายอะไรจะเจ๋งกว่ากันเดี๋ยวมาลองดูนะฮะ stop loss ตรงนี้นะผมให้ที่5บาทถ้วนนะครับ อ้ออีกอย่างหนึ่งนะ ต้องบอกว่า โอกาสที่จะผ่านจะค่อนข้างสูงเพราะการชน5บาทรอบนี้เห็นไหมอันนี้คือรอบที่แล้วอันนี้คือรอบแรกที่ชน5บาทอันนี้คือรอบที่2ที่ชน5บาทตัวนี้คือรอบที่3ที่ชน5บาทนะครับคือมันอยากขึ้นนะฮะเนี่ยมันอยากขึ้นมันชัดเจนนะครับคือหุ้นมันอยากจะขึ้นเพียงแค่รอดูว่าแรงขายเนี่ยมันยังมีอยู่ไหมถ้าเกิดแรงขายมันหมดแล้วผมคิดว่าก็น่าจะผ่าน ด่าน5บาทเนี่ยฉลุยแล้วก็ 5.5 เนี่ยเดี๋ยวเรามาวัดกันดูอีกทีหนึ่งเนาะ ถัดมาคือ Advice Advice ตัวนี้เป็นชุดของการพักตัว นะครับพักตัวสะสมซึ่งกินระยะเวลาเท่าไหร่23เดือน8 9เดือน9ก็ประมาณ2อาทิตย์กว่าๆเกือบ3อาทิตย์แล้วเนาะ ก็รอดูนะครับว่ามันจะเบรกตรงไหนคือผมตอบไม่ได้เลยว่ามันจะไปเบรกช่วงไหน stop loss อยู่ที่ 5.45 อาจจะใช้เวลา2สัปดาห์หรืออีก2เดือนก็ได้แต่ว่า mark เอาไว้หน่อย mark เอาไว้หน่อยว่าตามดูมันหน่อยละกันนะครับ ถัดมาคือ AH เนี่ย stop loss อยู่ที่19บาทถ้วนแนวต้านก็ผมคิดว่าเกิน21นะ มันอารมณ์คล้ายๆกับตัว Advice เมื่อกี้ นะครับ แล้วก็ AP ก็ตามมันดูหน่อยแล้วกันนะฮะมันเกิดการเคลียร์บนเพราะฉะนั้นวันนี้ควรพักตัวไม่ลึกกว่า 9.2 ถ้าลึกกว่าก็เดี๋ยวปล่อยมันไปก่อนแต่ถ้ามันพักตัวแล้วคงได้นะไม่ต่ำกว่า 9.2 อันอย่างนี้เล่นได้นะครับ BA อย่างเงี้ยเล่นได้นะครับ stop loss อยู่ที่ 21.5 น่าจะ break รอบนี้ all time high ไหม ไม่วะยังมี high ข้างบนอีกแนวต้าน26 บาทนะครับ ถัดมา BWG ชุดนี้น่าจะมีการย่ออย่าเพิ่งเล่นนะฮะ BWG หรือใครมีของขายไปก่อนก็ได้ ให้รอรับที่48สตางค์ แล้วก็ รอเล่นรอบใหม่ ถัดมาคือกันกุลกันอย่างนี้เล่นได้เลยนะครับ stop loss จะอยู่ที่ 2.6 ถ้าหลุดคือ cut ทิ้งนะแล้วก็อิชิก็จะรอก็ได้ใครขี้เกียจรอก็เล่นไปก็ได้นะครับหรือใครจะรอต่อราคาผมคิดว่าน่าจะได้ครับรอต่อสัก 15.6 แต่ว่าไม่ได้ในวันอาจจะรอประมาณอาทิตย์หนึ่งทำนองนี้นะครับแนวต้าน 18 บาท Index Living More อย่างนี้จะเล่นเลยก็ได้หรือจะรอก็ได้นะครับรอประมาณ 17.5 ก็คิดว่าอาจจะต้องรอสักอาทิตย์2อาทิตย์ทำนองนี้นะครับก็กลับตัวแล้วนะน่าจะขึ้นต่อ แล้วก็เจมาร์นี่มารอเลย ทรงแบบสวยนะ stop loss อยู่ที่ 15.2 นะครับแนวต้านก็เกือบ20 บาท ถัดมาคือ KGEN ทรงมันคล้ายๆกันนะฮะ KGEN เนี่ย stop loss อยู่ที่ 1.7 อย่างนี้เล่นตามได้ครับแนวต้านทะลุ2 บาทแน่นอนแล้วก็ตัวสุดท้าย Mac ฝากกาดอกจันไว้ด้วยนะฮะ Mac เนี่ยเป็นหุ้นที่ผมพูดกับนักเรียน VIP ผมจำไม่ได้นะว่ารุ่น 3 หรือว่ารุ่น 4 แต่น่าจะประมาณนี้แหละรุ่น 3 รุ่น 4อ่ะ ทีนี้มันก็ยังไม่กลับตัวสักทีเนาะ คือคิดว่าจะกลับตัวแล้วสองวันนี้มันก็ไม่กลับตัวมันก็ลงต่อแต่รอบนี้ชัดเจนยืนยันการันตีอันนี้กลับตัวแล้ว และการกลับตัวรอบนี้มาพร้อมกับอะไร งบปิดปีด้วยเพราะว่าแม็กมันปิดปีที่เดือน 6 นะครับอันนี้งบปิดปีที่ all time high นะครับกำไรที่ all time high คือผมว่าอะไรมันหยุดยั้งมันไม่ได้แล้วล่ะผมให้แนวต้านตรงนี้เลยครับ 14.9 มันไม่มีเหตุผลที่จะต้องต่ำกว่านี้ นะเพราะฉะนั้นก็รอติดตามดูนะสำหรับแม็กมันไม่ได้ถึง 14.9 ภายในไม่กี่วันอันนี้เข้าใจนิดนึงนะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยไหนบอก 14.9 วะผ่านมา2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ทำไมมันจะไม่ถึง พี่ครับดูช่วงที่มันลงครับ4 เดือน 3 ลงมาถึงข้างล่างเนี่ย8 เดือน 8 5 เดือนนะฮะ5 เดือนกว่ามันจะลงมาขนาดนี้เพราะฉะนั้นกว่าที่มันจะกลับคืนขึ้นไปมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันใช้เวลานานแค่ไหนผมไม่รู้แต่อาจจะ2 เดือนหรือว่า3 เดือนก็ได้มันก็จะค่อยๆ ขึ้นเผลอกูขึ้นเผลอกูขึ้นอะไรทำนองนี้นะครับโอเคอ่ะจบไปเป็นเรียบร้อยแล้วใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองไปเฝ้าได้เลยส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้เดี๋ยวเรามาคุยกันในช่วงท้ายคลิปนะครับตรงนี้นะมีคนถามเข้ามาว่า support น้องเวลานะครับโอนค่าขนมไม่ได้คือไอ้บัญชีเดิมอ่ะมันเป็นของอะไรอ่ะ ของ TTB เขาเปิดบัญชีผิดประเภท คือทางพนักงานอ่ะเปิดบัญชีผิดประเภทให้กับน้องนะครับแล้วเขาก็เลยโทรมาแจ้งผมว่าให้ไปปิดบัญชีนั้นซะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องปิดแล้วก็ไปเปิดตัวนี้เป็นบัญชีสำหรับเด็กเลยนะครับของกรุงไทยอันนี้โปรโมทให้ฟรีเลยใครที่มีลูกเด็กเล็กแดงที่อายุต่ำกว่าผมไม่แน่ใจ10ปีมั้งหรือ13ปีเนี่ยก็สามารถที่จะมาเปิดเป็นบัญชีชื่อของน้องได้เลยนะครับก็ได้เรทดอกเบี้ยที่ดีด้วยเนาะตัวนี้ก็อันนี้เป็นบัญชีของน้องเวลาเผื่อ FC ที่ถามเข้ามานะครับก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อครับคำถามส่วนใหญ่ก็ อะไรดีใจจังอาจารย์กลับมาแล้วดีใจเหมือนกันนะครับ รอบหน้าถ้าผมไปยาวๆอีกผมจะพยายามเอางานไปทำด้วยเนาะ มันหายไปนานเกินไป <laughs> คือมันมีรอบหน้าแน่นอนครับน้องยังเล็กอยู่เนี่ยผมต้องพาเที่ยวบ่อยๆนะฮะ ขอแนวโน้มแบมโอ้โห นี่รันกันมา 7.7 ใช่ไหมแบมทุน 7.7 รันต่อนะครับ stop loss อยู่ที่ 9.15 รันต่อไปเลยนะแต่ถ้าหลุดก็ขายนะครับ เนี่ยอาจารย์พักร้อนแต่ผมยังได้ดูในสมาชิกเพราะว่าสมาชิกผมอัปเดตให้ทุกวัน ทุกวันนะ นี่คือคลิปสมาชิกนะอัปเดตให้ทุกวันเลยนะครับเนี่ย ที่ผมไม่อยู่เพราะผมอัดคลิปไว้ล่วงหน้าแล้ว แต่รายการ อัปเดตหุ้นเนี่ยมันอัดล่วงหน้าไม่ได้เนาะ แต่ว่ารอบหน้า ผมจะเอาคอมไปทำงานด้วยเอาเท่าที่ไหวเอาเท่าที่ไหว รบกวนสอบถามแนวต้าน JMT แนวต้านเหรอครับ อู้ JMart จะสวยกว่า เพราะ JMT เนี่ยมันจะเป็น mono wave ขึ้นมาน่ะมันเป็น mono wave เลย มันหาจุดเข้ายาก นะฮะ ก็ แนวต้านผมคิดว่าแต่ผมคิดว่ามันไม่ถึงอะแนวต้านตรงนี้คือ 21.7 ผมคิดว่าไม่ถึงนะน่าจะมีการพักตัวให้เห็นก่อนนะครับ ขอมุมมองไว้กับเคลน ไว้เป็น sideway up แล้วครับก็เล่นได้นะฮะ รับแถวๆ 5.9 ก็ได้ก็แนวต้านประมาณ 6.5 ส่วนเครนนี้ยังไม่ได้ว่ะมันเป็นคล้ายๆกันนะมันพยายามจะเป็น sideway up นะฮะแต่ถ้าเล่นไปแล้วก็ stop loss อยู่ที่74สตางค์ครับ เน็ตเบจะไปต่อไหม ดูครับ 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 การพักตัวแบบนี้สวยมาก ผมใช้คำนี้แล้วกันไปต่อแน่นอน ไปต่อแน่นอน แต่วันไหน ไอเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดไปต่อในชุดนี้เนื่องจากมันยังนับ wave ไม่ได้ ยังนับ wave ไม่ได้ผมก็ใช้เป็น AB เท่ากับ CD แล้วกันนะครับ A B C มันมีอยู่แค่นี้เนาะ ตัวเนี้ยถ้ามันไปต่อจริงๆนะแนวต้านถัดไปคือ 21.7 นะครับ 100% นะครับขึ้นไปต่อโอเคนะปั๊บ โฮมโปรแนวรับแนวต้านหน่อยครับโฮมโปร ก็ตรงนี้มันกำลังพักตัวอยู่นะครับ stop loss ก็อยู่ที่10 บาท ส่วนแนวต้านเนี่ย ผมไม่ได้มองแค่นี้ว่ะผมมองไกลมากอะแต่แนวต้านที่ใกล้ที่สุดก็อยู่ที่ 11.6 นะฮะ TACC ไปแล้วน่าจะเป็นคุณนัชชานี่แหละที่ถามผมมาเนาะหลังบ้านใช่ไหม <laughs> รบกวนขอ AWC ทุน 3.4 และเจ้านะทุน 11.8 ครับ AWC ทุน 3.4 โอเคนะครับแนวต้านมันแค่นี้ครับ 3.8 นะแนวต้านถัดไปก็อยู่ที่ 4 บาท ส่วนเจ้า โอ้โห อ่ะเจ้าก็ลองลุ้นดูนะฮะ stop loss อยู่ที่ 11 บาท 60 สตางค์ถ้าหลุดคือต้องยอมเลยครับ จะไม่มีการยื้อแต่ทุน 11 บาท 80 โอเคยังโอเคอยู่นะฮะแนวโน้ม BBJ อันนี้อัปเดตไปแล้วนะครับขอแนวโน้ม BE8 Netbay พูดไปแล้วเนาะเรามาดู BE8 BE8 โอเค BE8 สวย เนี่ยผ่านการพักตัวแล้วคือหุ้นที่เอามาให้ดูอะครับนะส่วนใหญ่เลยนะมันจะอยู่ในโซนของการพักตัว โซนตรงนี้เพื่อที่จะรอไปต่อแต่อย่าง BE8 เนี่ย มันทะยานไปต่อแล้วนะแล้วมันก็ชนแนวต้านแล้วด้วยเพราะฉะนั้นก็จะมีการพักตัวส่วนจะไปต่อไหมเดี๋ยวต้องมาอัปเดตกันดูอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ใช้ stop loss ที่ 17.3 ไปก่อนก็ได้นะครับ โอเคเจนคิดว่าอันนี้ผมอัปเดตไปแล้วนะพักตัวหลายวันแล้ว คิดว่าไปต่อครับแต่ว่าจะไปวันไหนอันนี้ไม่รู้นะครับ อิชิปิดเป็นโดจิแนวโน้มไปต่ออันนี้อัปเดตไปแล้วนะครับขอแนวโน้มแจ๊สเป็นหุ้นที่เราดูแนวโน้มไม่ได้ <laughs> ก็ยังไม่มีอะไรนะครับยังเป็นขาลงอยู่นะ แนวโน้มเดลต้าจะกลับขึ้นไป107 บาทได้ไหมตอนนี้เป็นขาขึ้นอยู่หรือเปล่าอ่ะ เช็คนิดหนึ่ง เดลต้า107มันน่าจะจบเนาะแต่ว่าถือว่าเป็น sideway โซนบนได้นะครับ ก็ คือจริงๆอ่ะแท่งนี้ไม่สวยแต่แท่งข้างล่างนี่แม่งเสียกดึง นะครับเล่นได้ครับก็แนวต้าน109เล่นได้นะแล้วก็ใช้ stop loss ที่ 96.5 นะครับ แอดวาน จะไปถึง300ไหมแอดวาน270โอ้โหคิดว่าเป็นไปได้นะ นะเป็นไปได้นะเขามาแล้ว <laughs> เขากลับมาแล้วนะ ก็ตรงนี้นะครับ stop loss เนี่ยอยู่ที่250นะครับ ซีดบีทรงนี้อาจารย์พืชมองต้านเท่าไหร่ทุนผม31ตั้งใจไว้20ตั้ง stop loss นะครับ 28.75 มองต้านใหญ่ภายในโอเคไหม อ่ะดูครับ ซีดบี ว้าว มันเกือบ double bottom นะเนี่ยแต่ตัวนี้คือกลับตัวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้านใหญ่เนี่ยผมคิดว่าไม่ถึงฮะ48 45ผมคิดว่าไม่ถึงครับน่าจะ35แถวๆนี้นะฮะส่วน stop loss ก็29 30ก็ได้ครับ stop loss 28อ่ะใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับ PTTEP ถือว่ากลับตัวหรือยัง PTTEP ไม่ได้กลับตัวครับเป็นขึ้นขาเดียวครับยังเป็น sideway down อยู่ ออกจะกลับมาเหมือนชาวบ้านไหมอาจารย์ อ่ะมาดู ออกในโซนนี้นะครับถือว่าเป็นโซนแนวรับแต่ว่า มัน V shape แล้วล่ะอันดับแรกคือมัน V shape แล้วแต่ว่ารอก่อนก็ได้นะรอก่อนก็ได้ผมรออยู่โซนประมาณ 9.2 อ่ะรอโซนประมาณนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดไม่อยากรออ่ะเล่นไปก่อนก็ได้ทุนก็จะอยู่ประมาณ 9.6 นะครับรอบก็ยังคงเหมือนเดิมครับแนวต้านอยู่ที่ 10.5 ถึง 11 บาท อาจารย์คะและ bid P นะครับตัว Prefer เนาะ มี bid 58 ตัง offer 59 ตังขวางไว้หนามากแบบนี้ประมาณ2อาทิตย์แล้วรบกวนช่วยวิเคราะห์หน่อย ติดอยู่ที่บาท 10 ควรถัวไหม จริงๆไม่ต้องดู bid offer หรอก ดูแนวโน้มราคาก็น่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับโอ้ใช่ไหม ร้อยล้านหุ้นทำนองนี้นะฮะ แนวโน้มกลับมาดีครับติดอยู่อย่างเดียวคือทุนเราสูงมาก น่าถัวไหม น่าถัวไหมเหรอ ถ้าถัวนะ stop loss 49 ตังค์อะรับได้ไหมอะ ถามตัวเองก่อนถ้ารับได้ถัวเล่นได้ครับแต่ถ้าเป็นผมนะผมไม่ถัว ผมจะรอขายมันทิ้งไปเรื่อยๆไม่ได้ขายที่ทุนหรอกขึ้นมา70ตังค์ผมก็ขายขึ้นมา80ตังค์ผมก็ขายขึ้นมา90ตังค์ผมก็ขายผมจะทำอย่างเงี้ยแล้วก็เอาทุนที่เหลือไปเล่นหุ้นตัวอื่นที่มันดูดีน่าจะดีกว่านะครับเราไม่จำเป็นที่ต้องมาแก้หุ้นทุกตัวยอม cut loss stop loss ไปบ้างก็ได้นะ แล้วก็สำหรับใครนะที่ อยากจะมาเล่นในรอบนะครับที่เป็นขาขึ้นรอบเนี่ย Money Hero เนี่ยเราเตรียมเปิดคอร์ส VIP รุ่น 6 นะครับ วันที่ 16 กันยาเนี่ยคือพาลุยแล้วนะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าอยากจะมาศึกษาดูหน้าเทรด เพื่อที่จะหาหุ้นทำการบ้านหาหุ้นห่อดูที่ว่าการเล่นสั้นน่ะ มันสนุกเร้าใจยังไงในกรอบที่เป็นขาขึ้นพักขึ้นพักขึ้นพักขึ้นต่อเนี่ยนะครับมาเจอกันใน VIP รุ่นที่ 6 ใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ line @moneyhero ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็รุ่น 6 เนี่ยเดี๋ยวผมพิจารณาดูก่อนนะคือรุ่นก่อนหน้านี้ นะรุ่นก่อนหน้านี้พูดตามตรงแล้วมันเป็นหุ้นขาลงนะครับแต่เราก็ยังทำกำไรกันได้อยู่ แล้วผมก็จะให้เป็นแบบหุ้นที่ สามารถที่จะถือได้ในระดับหนึ่งเอาไว้นะครับ ในรุ่นนี้ผมคิดว่าผมคงจะให้ก่อนเปิดคอร์ส แล้วก็จะลบคลิปทิ้งไปเลย ผมคิดอย่างนั้นนะก็คือ เนี่ยให้ก่อนภายในสัปดาห์นี้แล้วก็ลบคลิปทิ้งใครมาทีหลังคือไม่ต้องดู <laughs> ดีไหมคือทุกรุ่นน่ะจะให้หลังเว้ย จะให้แบบรุ่นหลังแล้วก็แบบเอามาเปรียบเทียบงบการเงินให้ดูคือไม่ได้บอกว่าตัวนี้ดีไม่ดีคือเอามาไล่ให้ดูว่า มันน่าสนใจยังไงหรือมันไม่น่าสนใจยังไง คิดว่ารุ่นนี้จะลงให้เนี่ยภายในสัปดาห์นี้แหละ นะสัก 4-5 ตัว แล้วก็เสร็จแล้วจะลบคลิปทิ้งใครที่เข้ามาก่อน ก็จะได้เห็นใครที่เข้ามาทีหลังก็ไม่เจอโอเคไหมประมาณนี้ดีไหม ลองดูนะครับเดี๋ยวเราทำ คลิปพิเศษให้นะสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมทักทายกันมาได้ครับที่ line @moneyhero สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนที่เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย